โปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถนำเที่ยวขบวนที่ เก้าหนึ่งหนึ่ง รับส่งโดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทาง สวนสนปฏิพัฒน์จะเข้ามาจอดรอหลีกขบวนรถในชานชาลาทางที่สองค่ะ ชิดขอบชานชาลาทางที่สองหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถค่ะโปรดทราบค่ะอีกสักครู่จะมีขบวนรถเข้ามาจอดรอหลีกในชานชาลาทางที่สองชิดขอบชานชาลาหรือเดินข้ามผ่านไปมาระหว่างชานชาลาทางที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
ขบวนรถนำเที่ยวเก้าหนึ่งหนึ่งหลีกกับรถเร็วหนึ่งเจ็ดสองที่ PHOTHARAM นะครับ หนึ่งเจ็ดสอง โห หนึ่งเจ็ดสองใกล้ถึง PHOTHARAM แล้วครับ น่าจะหลีกกันแน่นอน นู่นครับหนึ่งเจ็ดสองอยู่นู่นแต่ผมจะ ซูมไม่รู้จะเห็นบอกครับ อ่ามาดูเก้าหนึ่งหนึ่งก่อนนะครับ เออเออ อ้าวรถดีเซลราง ขบวนนี้จะวิ่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับหรือแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์แน่นอน นะครับมาแล้วนำเที่ยวเก้าหนึ่งหนึ่ง เอาละครับ คันนำหนึ่งสองสี่ศูนย์ นะครับ
โปรดทราบขบวนรถเข้าเทียบชานชาลาสถานี PHOTHARAM เที่ยวต่อไปเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองรับส่งโดยสารจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะผู้โดยสารที่สำรองตั๋วโดยสารกับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองที่จะไปลงที่สถานีบ้านโป่งสถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีชุมทางตลิ่งชันสถานีบางมะกรูดสถานีชุมทางบางซื่อ สถานีสามเสนปลายทางสถานีกรุงเทพหรือสถานีหัวลำโพงมีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอใช้การโดยสารชานชาลาทางที่หนึ่งค่ะอีกสักครู่ขบวนรถจะเข้าจอดเทียบชานชาลาสถานีค่ะ
นะครับรถนำเที่ยว
ชิดขอบชานชาลาที่หนึ่งหรือเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
ของ รอดูกันนะครับ นี่ กรุงเทพสวนสนประดิษฐ์พัฒน์ ขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ